กลับเข้ามาสู่รายการ Modern Life กันต่อดีกว่านะครับ
กับช่วงนี้เลยค่ะ Modern News ค่ะ
ใช่แล้วมาอัปเดตข่าวสารในวงการยานยนต์กันไปชมกันเลยครับ
ช่วง Modern News มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดนำทัพสื่อมวลชนด้วยการมอบประสบการณ์ใหม่ แห่งการเดินทางไปกับทริป Exclusive สุดพิเศษในเส้นทางกรุงเทพพัทยา จังหวัดชลบุรี ด้วยยนตรกรรมหรูอเนกประสงค์ The New Vito Executive ที่พร้อมพาคุณขับเคลื่อนไปในทุกพื้นที่ ตอบรับกับการเดินทางทุกรูปแบบการใช้ชีวิตด้วยที่นั่งโดยสารด้านหลังที่ปรับเปลี่ยนได้ พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกัน มอบความรื่นรมให้กับการเดินทางทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ตอบสนองการใช้งานได้อย่างหลากหลายและลงตัว สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้ทุกรูปแบบ ยางนิตโตะจับมือเชลซี เอฟ ซี จัดกิจกรรมยางนิตโตะเชลซี เอฟ ซี ฟุตบอลคลินิก สานฝันเด็กไทยเรียนรู้ทักษะกีฬาลูกหนังจากมืออาชีพ เปิดโอกาสให้ตัวแทนเยาวชนได้ร่วมเรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับ และวิถีการเล่นฟุตบอลในสภาพแวดล้อมที่สนุกสนานและปลอดภัยค่ะ สำหรับกิจกรรมนิโตะเชลซี เอฟ ซี ฟุตบอลคลินิก เพื่อเปิดโอกาสให้ สี่สิบห้า เยาวชนไทยผู้โชคดี อายุ สิบถึงสิบห้า ปี ที่ได้ผ่านการคัดเลือกจาก Facebook slash Nitto Thai Thailand และน้องๆจากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านมหาเมฆ อย่างนิโตะเชื่อว่ากิจกรรมนิโตะเชลซี เอฟ ซี ฟุตบอลคลินิกสานฝันให้เยาวชนชาวไทยที่มีความคลั่งไคล้ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล เกิดความตื่นตัวและพัฒนาทักษะฟุตบอลของเยาวชนไทยให้ก้าวไกล หมดเวลาของช่วง Modern News แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Modern Life ค่ะ